ชอบซื้อของเล่น นิดๆหน่อยๆอะไรของเขาเขาจะมีอยู่เต็มบ้านไปหมด คือนึกว่าอยากเป็นโนบิตะเพื่อจะได้ของอะไรทุกอย่างจากโดเรมอนได้ อย่างเช่นเขาชอบประตูวิเศษเพื่อที่เขาจะได้ไปไหนต่อไหนได้แวบเดียวเลย
เรียกว่ากะเท่กะหล่อแต่ไม่ทำเองว่างั้นโอเค แต่ว่าคุณคนเดียวที่จะบอกได้ว่าอยากเป็นอะไร เชิญเข้าอุโมงค์มหัศจรรย์เลยครับ Shahkrit ไปแล้วนะครับ
แล้วจะ
ไอคนนู้นที่นี่ไม่ใช่ที่กระโดดไกล
แล้วแกมาทำไม
เป็นอาจารย์ฉันไม่รู้
ไปนั่งอยู่นู้น เฮ้ย เขาว่าไม่ใช่ผีว่ะ
ดูดีดูดี
ผีที่ไหนจะมาหน้าแดงขนาดนี้ผีต้องหน้าซีด
เออใช่ใช่ใช่
นี่เดี๋ยวคุยเองดูข้า
เฮ้ยอยู่ทั้งคนอยู่ทั้งคน
ไม่อยู่ตั้งหลายคนไม่น่ากลัวหรอก
ไอ้หนุ่มแกเป็นใครมาจากไหนวะบังอาจเข้ามาในนี้เองไม่รู้เหรอว่าที่นี่ผีดุ และนี่พวกข้ากำลังทำพิธีเรียกวิญญาณองค์ชายสี่
ใช่แล้ว
หนึ่ง
ไม่รู้จักข้าซะแล้ว ว่าข้าเนี่ยนักเลงเก่าแถวนี้
ไอ้นี่จำหอง
โอ้ไหนนักเลงโอ้หน้าหวานอย่างผู้หญิงเป็นนักเลงเหรอไม่เชื่อ
ไม่ใช่หรอก
ไม่รู้จักซะแล้วเดี๋ยวข้าจะเล่าอะไรให้ฟังว่าสมัยก่อนเนี่ยมีนักเลงมาลุมข้า มาลุมเลยเอาไม้มาด้วยไม้หน้าสามมาตีข้า มีดมาแทง ปืนกราด
ไม่เป็นไร
ตายตั้งแต่ไม้หน้าสามแล้ว
ที่แท้ ไอ้หนุ่มคนนี้มันก็ตายตั้งแต่ไม้นะ
แสดงว่า
ฉันไม่รู้เรื่องอะฉันหลงทาง
ปราบได้ผี
ปราบผีดิจาน
แป๊บนึง
เมื่อย มีพักเมื่อยอีกแกเป็นผี คิดจะมาลองดีกับอาจารย์กู้เหรอ
เฮ้ยอาจารย์กู้
นี่ อาจารย์กู้จริงเปล่า
อ้าวนี่ไม่เชื่อแล้วเป็นอาจารย์กู้จริงๆ
อาจารย์กู้จริงๆมันต้องพิสูจน์นะไม่เชื่อ
อยากจะลองดีมี200ไหมล่ะ
นี่มีเอาไป
แล้วพรุ่งนี้ใช้ให้
โอ้ อาจารย์กู้จริงๆ
เห็นเลย
มีใครอยากลองดีอีกไหม
เชื่อแล้วจ้ะเชื่อแล้วจ้ะ
จะเสียเงิน
ปราบเลยอาจารย์
ช่วยปราบผีแต่ค่ะมันเฮี้ยนเหลือเกิน
แค่ผีแค่นี้พวกเจ้ากลัวไปทำไม
หนูกลัวผีค่ะอาจารย์
คนอย่างข้าไว้ ใครหุงข้าวไว้
ศพอยู่ในโรง
แช่เย็นเอาไว้
เดี๋ยวจะเจอดิ
อาจารย์ปราบผีหน่อยนะคะ
ฮะ เร็วๆไม่ต้องกลัวทุกคนนั่งลง นั่งให้เรียบร้อยนะอย่าแตกกลุ่มกันเพราะผีเนี่ยมันไม่ได้
ไปเป็นผีมายุ่งทำไม
แกเป็นผี
มายืนไว้รักษาคอนเซปต์ไว้
ทุกคน ไม่ต้องกลัวอะไรนะ ผีแค่นี้คนอย่างอาจารย์เนี่ยผ่านร้อนผ่านโอ้ยเอาแล้ว
เห็นเลยว่า
โอ้ย
จะเข้าไปแย่ทำไม
เอื้อมไปโดน
ยื่นมือมายื่นมือมา
ยื่นมือมา
ยื่นเอ้ยมือสะอาดดีเนี่ยใช้ได้นะ
ยื่นมือจะได้ครบๆกันน่ะ
ไม่เกี่ยวเลย
รู้
ขยันจัง
เร็วๆจำจี้มะเขือปอกกระเทาะหน้าแว่นไพ่เรืออกแอนอาบน้ำท่าไหลอาบน้ำท่าวัดเจี๊ยบเจี๊ยบมองมองแล้วคุณทองร้องวู้
พอยินชั่ว
มันเกี่ยวกันไหมเนี่ย
คาถาอะไรอาจารย์
กำลังเร่ง
ฮะ
อะไร
กำลังเร่ง
กำลังเล่
อ๋อกำลังเพ่ง ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
อะไร อะไรลูก
เฮ้ยอะไรลูก
ฮะไม่มีใครอยู่เลยเหรอ
อาจารย์คุยกับใครอะ
ผีลูกน้อง
คุยกับผีได้ด้วยอาจารย์
แล้วทำไมไม่เห็นมาเลย
เรียกเท่าไหร่มันก็ไม่มาหรอก
อ้าวมันไปไหนอะ
เชียร์บอลยูโร 2000 หมดแล้ว
บอลยูโร แล้วทำไมแกไม่ไปอะ
ตกเครื่องบิน
เฮ้ยเอาตังค์ที่พี่มีเฮ้ย
ไม่มีตังค์แล้วน่าสงสารว่ะ
เฮ้ย
ไม่เอา
โอ้โห
อาจารย์ ทำยังไงดีล่ะพูดมันเฮี้ยนเหลือเกินเนี่ย
ไม่ต้องกลัวทุกคนหลับตา
หลับตาแล้วทำไงต่อ
แล้วนับ1 ถึง 3เอาไว้ในใจ
โอ้นับเสร็จแล้วทำไงต่อ
ฮ่าวิ่งให้ทันกูซะ
โอ้ย โอ้ยเหนื่อยใจแล้วเว้ย โอ้ยไม่ทิ้งกันอยู่แล้วเนี่ย
นี่วิ่งหนีเร็วมากเลยเนี่ยตามไม่ทันเลยอ่ะ
โอ้ยมากเลย
น่ากลัวอะไรมาตามทันถ้าตามทันก็บีบคอดิ
ใช่ไหม
มันไม่รู้หรอกว่าแถวหมู่บ้านเนี่ยเราชำนาญใช่ไหม
ใช่ไหมฉลาดฉลาดมากเลย
พวกเราเนี่ยอยู่หมู่บ้านนี้มาตั้งแต่เด็ก
ใช่ไหม
เราต้องอยู่ด้วยกันนะแฮกนะ อ้าว โอ้ย ด้วยแฮกมันหนีไปแล้วด้วยนะ
ขี้กลัวขี้กลัวเนี่ยนะ
เดี๋ยวไปเจอผีอีก
ใช่ใช่ไปทางนู้นเจอผีทางนี้ไม่ค่อยเจอหรอก ไม่ใช่ผีเลย
อะไรไม่รักเพื่อนฝูง
โอ้โหทิ้งกันเห็นเลย
ใช่
ไม่น่าเชื่อเลยมาด้วยกันแท้ๆ
เมื่อกี้วิ่งเข้าซอยไหน
ก็วิ่งซอยนี้กันแล้วจะไปซอย
โอ้นิสัยของมึงก็ใช้ไม่ได้ มากันตั้งหลายคนแล้วมาทิ้งได้ยังไง นี่ด้วยรักแท้เราต้องกอดคอกัน
ใช่
คนอย่างเราอะ มีหนึ่งก็ต้องมีสอง
ใช่
มันไม่ต้องห้าคนมันหนีไป
ใช่แล้ว
ใช่ป่ะ
ใช่
ใช่เปล่า
ใช่
ใช่แต่ก็ว่ามันใช่
มาเนี่ยมาเนี่ย
ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
นั่งลงนั่งลง
ผมยืนก็ได้อะ ผมไม่ใช่อะ
ลงนั่งลงนั่งลงคุยกัน
ไม่ใช่อาจารย์อะไรอะ
อ้าวไม่ใช่ได้ยังไงนี่ปลุกขึ้นมาได้ไงเนี่ยองค์ชายสี่เนี่ย
ก็ผมเช็ดตรงโลงให้มันสะอาดผมเป็นพาโลงเฉยๆอะ
ก็เห็นทำพิธีเมื่อกี้นี้โถเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน หน้าสวยนะมีเครานิดๆผมสลวยเหมือนเพื่อนเราเลย
เขา สวยมานานแล้ว ครับ
เคย
ผมไป
ได้ยินคำนี้ไหมลาก่อนอะ
ผมไม่อยากจะพูดอะผมไปได้หรือยังครับ
เอาพูดให้ฟังหน่อยลาก่อนลาก่อนลาก่อน
จะพูดทำไมอะ
พูดหน่อยเถอะชอบคำนี้ลาก่อนลาก่อน ลาก่อนลาก่อนเร็วเร็วเร็ว
พูดแล้วปล่อยนะ
เออปล่อยปล่อย
ลาก่อน
เฮ้ย
ปล่อยไปสู่สุคติ
อาจารย์
อาจารย์เป็นไงอะ
อาจารย์เป็นไรอะ
ก็ตายแล้วดิ
ตายแล้ว
มาเนี่ย คนแรกเลยเนี่ยมา มาเนี่ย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 
มาแล้วจ้า โอ้ผีทำไมมือนิ่มจังเลย
ไหนพูดให้ฟังหน่อยสิ ลาก่อนแล้ว
ลาก่อนทำไมอ่ะ
ลาก่อนเถอะนะ
ต้องพูดได้เหรอ
พูดหน่อยสิ ลาก่อนแล้วลาก่อนลาก่อน
ลาก่อน
โอ้ย ฮะ
ตาย
ล้มดีๆ
มาเนี่ยอีกคนนึง เขาเรียกว่าเส้นเอ็นยึดเวลาตายเส้นเอ็นมันจะยึดไงแล้วในสมองเวลามันคิดอะไรไว้มันจะสะท้อนออกมาอีกทีมานี่มามานี่มานี่มานี่
ไม่ต้องบอกรู้ ลาก่อน
คนสุดท้าย
ไม่ต้องพูดลาก่อน
เยี่ยมมากครับนี่ตายหมดเลยตายหมดไม่มีเหลือเลย แหมดีผมชอบมากรู้ไหมเวลาคุณจัดการตายหมดอย่างเงี้ย
ฮะทำไม
ผมไม่ต้องจ่ายค่าตัวไง
อ้าว
ไม่ต้องจ่ายเลยเฮ้ยอ้าวไม่ตายเหรอ ปะโถเอ้ยนึกว่าตายจริงคุณ Shahkrit ครับ
ตายเล่นๆ
ครับ
ตายเล่นๆนะครับ
ตายเล่นๆ
ทำไมถึงอยากเป็นผีจีนมากนะครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะตอนเด็กๆเคย ดูมั้งครับพวกหนังจีนอะไรแล้วมันจะเด้งๆใช่ไหมแล้วแขนยาวๆให้มันจะยืดแขนได้อะไรเงี้ยตอนแรกก็คิดนางนาคแต่แบบไม่ได้เขาผู้หญิงนะเรา
มีกระโดดเด้ง เป็นผีจีน
อยากยืดแขนได้ <laughs> ก็เลยเป็นผีจีนดีกว่าครับ
เป็นผีจีนดีกว่า นะแล้วก็วันนี้ก็ได้ดูแล้วนะครับว่าคุณ Shahkrit นี่มีความคิดแปลกๆเหมือนกันนะไม่เหมือนใครเหมือนกันนะ
แปลก
คนอะไรอยากเป็นผี
เพราะฉะนั้น แปลกจริงบางคนนะครับเขาหน้าเหมือนผียังอยากเป็นคนเลยครับ
ครับ
จะปราบผี
อันนี้ไม่ได้ปราบผีครับผีเห็นก็กลัวแล้วครับเพราะว่าน่ากลัวกับผีแต่ไงก็ตามนะครับ Shahkrit ก็จะได้รับนะครับนมดัชมิลนะครับนี่ไปดื่มฟรีๆ1 ปีเลย
ขอบคุณครับ
แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมทางบ้านอย่าลืมเด็ดขาดนะครับโครงการของเราคือ Dutch Mill Photo Contest นะครับท่านส่งรูป ของท่านกับเพื่อนของท่านมาพร้อมกับมีดัชมิลอยู่ด้วยจะถือท่าไหนยังไงก็ได้จะนอนถือจะนั่งถือจะตะแคงถือก็ได้แต่ให้ถ่ายรูปส่งมาให้กับเราถ้าท่านเป็นผู้ชนะในแต่ละเดือนนะครับท่านจะได้รับนมดัชมิลเนี่ยไปดื่มฟรีๆ1 ปีเลยนอกจากนั้นแล้วยังมีทุนให้อีกต่างหากทุนการศึกษาอีก 5,000 บาทมอบให้เพราะฉะนั้นส่งมานะครับดูรูปจะแบบน่ารักแบบไหนก็ได้จะน่ารักอย่างคุณชาคริตก็ได้จะน่ารักอย่างน้องจอยก็ได้